แล้วเสื้อตัวเมื่อกี้พี่อยู่ไหน
เสื้อตัวเมื่อกี้อยู่นี่
ครับ เอามาพี่
เอาใส่ถุงไว้ชอบ
เปิดเลยพี่เปิดเลย
ว่าจะเอาไปปะก็ไม่ทันได้ปะสักทีหนูกัด
เดี๋ยวนะยกขึ้นนิดนึงพี่
แล้วมีสัญลักษณ์ช1,200อยู่นี่ ไปไหนแล้วนี่ช1,200
เดี๋ยวคออยู่ตรงไหนอันนี้คออยู่ตรงนี้
นี่ขอ นี่หลักฐานช 1,200
พี่ช่วยยกนิดนึง
ครับ
นะครับ
เนี่ยช1,200
เสื้อตัวนี้นะครับ พี่น้อง FC ดูน้ำตาผมนะครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่พี่สุเวศเนี่ยเขารักมาก พี่น้องมองดูแล้วมันยังเหลือสภาพของ ความเป็นเสื้ออยู่หรือไม่นะครับพี่น้องดูแต่ว่าพี่สุเวศเนี่ย เขามีความรักความผูกพันเพราะว่าเสื้อตัวนี้ เป็นเสื้อที่พี่สุเวศเนี่ยเขาสวมใส่ในช่วงที่ออกไปรุกรบปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านพลทหารสุเวช ทหารผ่านศึกจาก ชายแดนด้านภาคตะวันออกอำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศ เราจะไปดูกันว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรอีกสักครู่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ วันนี้ผมเดินทางมาที่ ตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อมาพบกับ พี่สุเวศ เป็นทหารผ่านศึก จากชายแดนภาคตะวันออกด้านอำเภอตาพระยา อำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตในช่วงที่กองกำลังทหารเขมรแดงลุกเข้ามายังผืนแผ่นดินไทยด้านบ้านโนนหมักมุ่นอำเภอตาพระยานะครับเดี๋ยวผมจะ พามาพบกับพี่สุเวศนะครับก็จะมารับรู้เรื่องราวความเป็นอยู่ของพี่สุเวศ ทหารผ่านศึกนอกประจำการนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ๋อพี่สุเวศนี่
ใจ
เป็นทหารผ่านศึกเคยไปรบที่ตาพระยา
ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ทำอะไรพี่
ตอนนี้ดักกุ้งครับ ทำที่ดักกุ้ง
ครับ
ดักกุ้งปล่อยขายบ้างอะไรบ้างหน้าน้ำ
แล้วน้ำที่เราเห็นมันเป็นแม่น้ำหรือเป็นยังไงครับ
เป็นท้องนาครับ
อ๋อ
เป็นท้องนา กำลังจะแห้งเพราะเขาปล่อยลงแม่น้ำ
ครับ
ครับ
แล้วกุ้งเยอะ
กุ้งเยอะนะยิ่งแห้งยิ่งเยอะ
มันเป็นกุ้งแม่น้ำใช่ไหมพี่
กุ้งฝอยอะมันอยู่ในแม่น้ำอะ
อ๋อเป็นกุ้งฝอยแล้วตัวโตไหมพี่
ตัวเล็กไม่ใหญ่
อ๋อครับ
ตัวท่านี้
อ๋อเป็นกุ้งฝอยแล้วไปขายที่ไหน
<laughs> กุ้งฝอย เขามีคนไปรับ ไปซื้อไปขาย
อ๋อ ขายโลเท่าไหร่พี่
ขายอยู่โล70 บาทราคาส่ง
อ๋อ
แล้วเขาซื้อขายก็100
70 บาท
กว่าบาท
ครับ อ๋อแล้วสภาพความเป็นอยู่ของพี่ตอนนี้อยู่ยังไง
ก็อยู่ลำบากไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านเลยพี่
อยู่บ้านลอยอยู่หมู่ 7ตอนนี้
ครับ
ย้ายไปอยู่ข้างนอกนานอกมาซื้อคืนก็ให้น้องๆไปหมด
ครับ
ผมไม่ได้ย้ายเพราะไปบวช
อ๋อ
อยู่11 พรรษา
ครับ
ก็เลยไม่ได้ย้ายไปยังตกค้าง
ครับ
ใช้บ้านลอยแต่บ้านย้ายไป
อ๋อใช่บ้านลอยเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านพี่เนาะครับวันนี้นะครับช่องนนท์นาวิน Channel นะครับก็ได้นำสิ่งของที่พี่น้องประชาชนบริจาคมามอบให้กับ พี่สุเวช โสมพีนะครับ
ครับ
นี่ครับ เป็นปลากระป๋องเป็นข้าวสาร
ครับขอบคุณมาก
นะครับแล้วก็เสื้อนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่สนับสนุนมานะครับก็นำส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่ข้างหน้าของเราก็คือพลทหาร สุเวชโสมพีนะครับให้พี่เขานำทางเพื่อไปดูสภาพบ้านของเขาสภาพความเป็นอยู่ ของเขาว่ามีความลำบากยากแค้นขนาดไหนนี่ใช่ไหมพี่
ครับจอดไว้ที่นี่ครับ
อ๋อแล้วต้องไปที่ไหนอีก
ต้องเดินตามคันนี้ไป
เดินตามคันไหนพี่
ตามคันบ่อเนี่ยไปครับ
ครับ
อาศัย
แล้วอ้อมไปทางไหน
เดินไปบ้านสองหลังนะฮะ แล้วเพราะว่าเข้าทางโน้นมันลำบากคันคลองน้ำเพิ่งแห้งมันขรุขระ
อ๋อ ครับ อ๋อฝั่งนู้นน้ำยังท่วมอยู่ใช่ไหมพี่
ครับนู่นนะต้นไม้นู่นนะ
อ๋อที่มองเห็นลิบๆด้วยนะ
เดี๋ยวเราเดินไป
ได้พี่เดี๋ยวเราจอดรถไว้ที่นี่เนาะ
ครับ
อ๋อได้พี่เดี๋ยวตามไป
ครับ
นี่คือทางไปบ้านของพี่เขาก็ไม่หมูนะครับ ช่วงที่ผ่านมาแถวนี้น้ำก็ท่วมล้นเข้ามาเต็มพื้นที่ไปหมด
ครับ
นะครับ คืออีกด้านหนึ่งมันไปไม่ได้นะครับ พี่เขาก็เลยพาอ้อมมา ทางด้านนี้นะครับ หลังไหนบ้านของพี่สุเวชเนี่ยหลังไหนครับ
หลังโน้นครับ
ไอ้นั่นนะที่มองเห็นนั่นนะ
ครับแล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้วยครับ
ครับ
น้ำท่วมรั้วเลย
อ๋อยังท่วมอยู่ก็เข้าไปไม่ได้ไปมันก็ไม่มีที่นอนนอนไม่ได้เลย
ครับ มีอยู่ชั้นบนนอนได้หน่อยเดียว
นอนได้หน่อยเดียว
นอกนั้นชั้นล่างท่วมหมด
โอ้โห
เตาเตาท่วมหมด
ดูนะครับสภาพ น้ำ ยังท่วมบ้านพี่สุเวชอยู่นะครับ แล้วพี่สุเวชอยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
ไม่มีครอบครัว
ไม่มีฮะ
อ๋อพอไปบวชใช่ไหมทีแรก
ครับไปบวช
อ๋อสึกออกมาก็
ไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ต้องมาปลูกหลังนี้อยู่
อ๋อมาปลูกกระต๊อบอยู่ที่นี่
แล้วก็อยู่กับน้องชายพิการอยู่
อ๋อ
คนละหลัง
บ้านหลังนี้เป็นน้องชายพิการ
ครับ
อ๋อ ลำบากเนาะแล้วเขาเป็นอะไรพี่เป็นพิการเป็นอะไร
พิการตั้งแต่กำเนิด
เขายังมีชีวิตอยู่
ยังเดิน ยังมีชีวิต
อ๋อ
ดักหาปลาได้เดินได้
แล้วเขามีครอบครัวไหม
มีฮะ
ก็มีครอบครัวอยู่มีลูกไหม
ไม่มีฮะ
อ๋อ
ผมก็ไม่มี
เลยแล้วบ้าน ที่พี่อยู่มัน กันแดดกันฝนได้ไหมหลังคาเป็นยังไง
หลังคารั่ว
อ๋อ
หลังคารั่วเป็นรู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 มองเห็นดาวเลย
ครับ อ๋อ
แล้ว นู่นก็กระเบื้องก็เอากระเบื้องมามุงปนสังกะสีไปหมด
ครับ อ๋อครับ นะครับพี่เขาต้องถอดผ้านุ่งกางเกงขาสั้นเพื่อไปเอาเรือที่ในบ้านออกมารับผมเข้าไปดูสภาพบ้านนะครับ หากเราไม่เข้าไปในบ้านเนี่ยเราจะมอง ไม่เห็นสภาพของบ้านความทรุดโทรมของบ้านที่ต้องการขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องภาคประชาชน FC ของช่องนนท์นาวินนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไป นะครับ
เดินแล้ว
เนี่ยตอนนี้พี่สุเวศเขา กำลังลงไปน้ำนะครับในน้ำนะครับลึกมากนะครับ ต้องไปเอาเรือมารับ ผมเข้าไปนะครับมันก็ไม่ไกล ระยะที่มองเห็นเนี่ยผมว่าไม่เกิน สัก50 เมตรประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ พี่สุเวศกำลังนำเรือออกมาเพื่อรับผมนะครับเพื่อเข้าไปดูสภาพความเป็นอยู่ ภายในบ้านนะครับ ลำบากมากครับ
แต่ลูกพี่ถ่ายจากถนนลงไป100 เมตร เพราะว่าเราจะต้องเดินถนนอยู่ อันนี้เราอาศัยเขา
ครับตอนนี้ผมกำลังเข้ามาในพื้นที่บ้านของพี่สุเวศนะครับ
นะ
ที่มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับแต่เดิมเป็นถนนนะครับ
ถนนน้ำท่วมนู่นนะ
ครับ ตรงนี้เป็นถนนแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีถนน
ออกไปถึงสระเลย 100 เมตร
ให้เห็นแล้วนะครับ
กำลังเข้ามาในบ้านอยู่ ทำธุระอยู่ กุ้งวันนี้ติดน้อยหน่อย เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
นะครับนี่คือภายใน บ้านของพี่สุเวศนะครับ นี่คือสภาพบ้านนะครับด้านล่างนะครับ น้ำยังท่วมเต็มพื้นที่นะครับเหลือพื้นที่ให้พี่สุเวศได้ หลับนอนข้างบนนิดเดียวนะครับ ไม่เหลืออะไรนะครับ สภาพความเป็นอยู่ก็ ลำบากอัตคัดขัดสนอยู่แล้วนะครับ
ลูกพี่ขึ้น
ครับ
ได้
ตอนนี้ผมเข้ามายืนอยู่ในบ้านของ พี่สุเวศทหารผ่านศึกนอกประจำการ นะครับดูสภาพพี่น้องนี่ทางขึ้นบ้านนะครับ
บันไดฝั่ง
บันได นะครับ โอ้โหพี่นะครับพี่ก็อยู่อย่างนี้อยู่ได้นะครับพี่
น้ำท่วมเตาหมดแล้ว
เตาเตาน้ำท่วมหมดนะครับพี่
ชั้นล่าง
โอ้โห ไม่เหลือหรอไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อันนี้คือ
หลังคา
หลังคาบ้านที่อยากจะขอความอนุเคราะห์จาก พี่น้อง ภาคประชาชน นะครับ คืออยากจะขอซ่อมแซมปรับปรุงนะครับ ขอให้เอาแค่พออยู่ได้ก็พอเนาะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะนำเสนอขอความอนุเคราะห์นะครับไปตาม สื่อต่างๆนะครับ
นั่นถ่ายเห็นไหม
ครับ นะครับ สภาพความเป็นอยู่ของพี่เขาอยู่คนเดียวนะครับ
แมว มันมาหรือเดี๋
อ๋ออยู่กับแมว
ยวผมเอา
นะครับนี่คือ
อันนี้ตั้งไว้ให้
เป็นการเจาะลึก ชีวิตทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่ 4 ผู้ที่เข้าไป ลุกรบ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับแต่เมื่อ ไปรบกลับมาแล้วมีสภาพความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างอัตคัดขัดสน นะครับขอความอนุเคราะห์จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นะครับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับช่วยเข้ามาดูแลด้วยครับ อย่างพลทหารสุเวชเนี่ยท่านก็ไป รบเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยในช่วงที่ประเทศไทยร้อนระอุนะครับถูก กองกำลังทหารเขมรแดงกองกำลังทหารเวียดนามเขาลุกมายัง ผืนแผ่นดินไทยนะครับ โอ้โหนะครับ
ลูก
นี่คือที่นอนของพี่สุเวชมีเท่านี้จริงๆมันรันทดหดหู่พี่น้อง นี่คือภาพ ซึ่งช่วงพี่เขาเป็นทหารอยู่นะครับเหลือภาพเดียวมีเท่านี้จริงๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่ภายในบ้านของพี่สุเวชพลทหารสุเวชสมพีทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่4นะครับที่เคยเข้าไปรุกรบ ในพื้นที่ ชายแดนตะวันออกด้านอำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีในอดีต มาวันนี้ ตั้งใจมาเยี่ยมพี่สุเวชทหารผ่านศึกนอกประจำการ มาดูสภาพความเป็นอยู่นะครับแล้วก็จะมาฟังพี่สุเวชเขาเล่าเรื่องราวในอดีตว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรสถานการณ์ในขณะนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่สุเวชเลยนะครับพี่สุเวชครับเข้าไป
ครับ
เป็นทหารในช่วงปีไหนครับ
ปี 1920เนี่ยฮะ
อ๋อ2519 2520
ครับ
อ๋ออยู่กองพันไหนพี่แต่เดิม
อยู่ก็ ทีแรกไปคัดเราแล้วก็ไปตกที่ชลบุรีทหารเสือราชินี
อ๋อ 121
ตอนนี้เขาส่งไปฝึกที่แปดริ้ว
ครับ
แค่26คนทหารสุพรรณ
อ๋อครับ
ที่แปดริ้วค่าย ศรีโสธรครับ
ครับ ฝึกอยู่ประมาณกี่เดือนพี่
ฝึกอยู่3 เดือนแล้วขึ้นกองร้อย
อ๋อครับ
แล้วก็สมัครเรียนนักเรียนใน 10พอไปเรียนนักเรียนใน10ยังไม่ทันเท่าไหร่เลย
ครับ
เรียกตัวกลับมาแล้วรบกันแล้วคราวนี้
อ๋อเพราะว่าช่วงนั้นคือ เรียนใน10ยังไม่จบ
ครับ
ทางราชการเนี่ยเรียกกลับมา
ครับ
จากนั้นถูกส่งไปที่ไหน
ส่งไปอรัญญประเทศครับ
อ๋อ พอเข้าไปแล้วเป็นยังไงพี่สถานการณ์ตอนนั้น
พอเข้าไปก็ไปเคลียร์พื้นที่ เขาก็ส่งไปที่เนินหมากมุ่นฮะ
บ้านโนนหมากมุ่นกุดผือหนองจานปัจจุบันขึ้นตรงกับอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ
หา
แล้วพอเข้าไปไปตั้งฐานแบบกันเกิดการปะทะกันไหมพี่ช่วงนั้น
ก็ปะทะกันอยู่ปลายๆเสียงปืนนี่ดังเหมือนข้าวตอกแตก
เนาะ อ๋อ
ข้าวตอกเลยเตาะแตะเตาะแตะ
ปับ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 ตูมตามตูมตามอยู่ตลอดใช่ไหม
จาก จากอรัญ ครับ จากอรัญไป7 กิโลนี่เป็นป่าดงดิบ
ครับ
วัดประตูชัยนี่ถูกยิงพรุนไปหมดเลย
โอ้สมัยนั้นนะ
ครับถูกยิงพรุนไปแล้ว เราเข้าไปไม่ได้เป็นป่าดงดิบเราต้องจ้างที่คนเป็นภาษาเขมรน่ะ แล้วแจกปืน
อ๋อ ครับ
ให้เขารักษาป้องกันตัวเอง
อ๋อหมายความว่าทางราชการเนี่ย
นี่ อ่า
เอาอาวุธปืนของเราเนี่ยให้กับล่ามด้วยเพื่อให้เขาดูแลรักษาตนเองได้
ใช่ ครับ ครับป้องกันหมู่บ้าน
แล้วไม่กลัวเขายิงเหรอพี่
ไม่กลัวเพราะว่า เขาจะเข้ามาหาทหารเราเนี่ยต้อง5 คน10 คน3 คนอะไรก็แล้วแต่นอกนั้นเขาไม่กล้าเข้ามาหาเรา
ครับ
ครับเขากลัว
อ๋อนะครับ
แต่เราต้องจ้างเขาเดือนคน700 จ้างป้องกันตัวเอง
อ๋อ ป้องกันตนเองด้วย
ก่อนที่จะเข้ามาถึงเราต้องปะทะทางนี้ก่อน
อ๋อ
รัฐบาลหัวดีมาก
ให้เขาเป็นกันชนก่อน
อ่า
ที่จะเจอกับฝ่ายเราเนี่ยต้องปะทะกับกลุ่มนี้ก่อน
ครับ เนี่ยเป็นความคิดของรัฐบาล
อ๋อของทหารเขาเรียกยุทธวิธีเหนือยุทธวิธี
ครับ ครับแต่มันเขาขุดหลุม
ครับ
ขุดยาวไปเรายิงไม่ถูกแล้วข้ามหัวหมด
อ๋อมันเป็นคูเลตเนาะ
อ่าเขาเรียก
อ๋อขุดคูเลต
เรามาขุดเขาเก่งมากเลย
นะครับ ครับตอนนั้น หน่วยของพี่สุเวชเนี่ยได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไหม
มีฮะตายตายกันเยอะเหมือนกัน
อ๋อตายเยอะในช่วงที่เขาเข้าตีโนนหมักมุ่นเลยเนาะ
ครับ
ตอนนั้นใครเป็นผบ.พี่
ตอนนั้น
พลเอกประจักษ์พันเอกประจักษ์สว่างจิตไหม
ครับขึ้นอยู่กับท่านเหมือนกันฮะ แล้วผบ
อ๋อ
ตอนที่ไปรบนี้คนที่ผบกองพันนี้ชื่อ พลเอกพัฒนะพุทธานานนท์
อ๋อท่าน
ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ที่โรงเบียร์เนี่ย
โรงเบียร์เป็นผู้บริหารโรงเบียร์
เป็น แล้วเป็นประธานสนามพระแห่งประเทศไทย
อ๋อครับผมท่านก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ แล้วจากตรงนั้นในระหว่างนั้นนี่เคลื่อนย้ายสลับสับเปลี่ยนกำลังไปทางไหนบ้างพี่ตอนนั้น
ไปทาง คลองฮึกคลองลึกคลองหาด
ครับ
ทับพริก
ครับ
แล้วก็มาทางบ้านกรวด
อ๋อ
ตาพระยาอยู่ใน โซนที่เราจะต้องลาดตระเวน หน่วยผสมกันหลายหลาย
อ๋อ ในช่วงนั้นทหารพรานยังไม่มีแน่นอน
อย่าง
ครับ
เริ่มจะมีแค่กองร้อย
อ๋อครับผม
เพื่อนศึกก็มาปลดออกมาเขาต้องการต้อง200กว่าคนไปสมัครเสือพรานหมด
ครับ อ๋อครับผม
แต่แม่ไม่ให้ไปให้กลับ
ครับอ๋อให้กลับมานะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ที่สนามรบด้านอำเภออรัญ ประมาณสักกี่เดือนพี่ปีหนึ่งไหม
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งเต็มๆ
ค่ะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการสู้รบมาเยอะเลย
รุ่นแรกที่ไปบุกเบิก
ครับ
ไปก็ คอนวอยเลย ยกกองพันไปเลยอ่ะแล้วก็ประชาชนนี่โอ้โห
อ๋อ
ยืนโบกไม้โบกมือเต็ม 8 ริ้วเลยสองฝั่ง
ครับ อ๋อให้กำลังใจก่อนที่จะออกไปรบว่างั้นเถอะ
แล้วผมอยู่หน่วย93ด้วย
ครับ
เอาปืนไปตั้งเสร็จผ้าเหลืองหลวงพ่อโสธรผูกเหลือง
หน่วย93นี่คือหน่วยไหนพี่
ชื่นใจปืน93ที่
ปืนกล93
ยิงต่อสู้อากาศยาน
ปตออ๋อครับพี่ โอ้พี่ก็ผ่านชีวิตมาเยอะเนาะแล้วจากนั้นล่ะพี่หลังจากที่ จบจากการสู้รบแล้วพี่ไปไหนต่อ
ก็ กลับทีแรกว่าจะเป็นทหารต่อก็เลยมีตำแหน่งกรมที่ดิน
ครับ
เอาไว้ให้แล้วก็เลยลาออกจากกรมที่ดินแล้วก็มาอยู่ที่บ้าน
อ๋อได้ข่าวว่าไปบวช
ไปบวชอยู่ กำแพงเพชร
ครับ
ที่อำเภอวัดบุญญาลักษณ์อำเภอไทรงาม
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ไปเป็นเจ้าวาดอยู่คลองลาน
ครับ
เขามานิมนต์จากสุพรรณไป
อืม
ตอนนี้เจ้าของ ไม่ยอมยกที่ให้ก็เลยกลับสุพรรณ
อ๋อมานิมนต์เราบอกว่าให้ไปเป็นเจ้าอาวาสแต่ว่าพอไปเป็นแล้วปกติเนี่ยเขาจะต้องโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้
กลับจากสุพรรณ เป็นที่ธรณีสงฆ์
เป็นที่ธรณีสงฆ์แต่
ไม่ยอมให้
ไม่ยอมให้มันก็เกิดวัดไม่ได้สร้างวัดไม่ได้
แต่
จากนั้นทำยังไงต่อ
ก็หาวัดใหม่ หาซื้อที่ก็ไม่ได้ลูกหลานเขาตอนนี้
ครับ
พอดีโยมอุปถากที่บวชให้
ครับ
เขาเป็นห้างทองแสงพรมอยู่พิษณุโลก
ครับ
เขาไปได้ที่ตรงข้ามกับวัดนั่นแหละ
ครับ
มันเป็นสำนักสงฆ์อยู่
ครับ
สร้างเดี๋ยวนี้พระพุทธรูปยาวมากเลย
ครับ
สวยใหญ่จาก ตำบลคลองน้ำไหลไม่มีวัด
ครับ ทีนี้แล้วไปยังไงต่อพี่ทีนี้
ตอนนี้เขาก็มีพระบริหารต่อแล้ว อาตมาก็ขอกลับบ้าน
ครับ
มาดูแลบ้านพอมาบ้านก็หมดแล้วไม่มีที่อยู่แล้วก็เลยต้องมาปลูก
อ๋อญาติพี่น้องคือเขาขายทรัพย์สินแยกย้ายกันไปมีครอบครัวหมดแล้ว
แยกย้าย พ่อแม่ล้มหายตายจากไปหมดพอมาอยู่ที่ทุ่งนี้เพราะเป็นนาดั้งเดิมก็มาซื้อไว้20 กว่าไร่
ครับ
ต่อไปทำมาก็แบ่งแยกให้น้องๆไปหมดตัวเองไม่เอา
ตัวเองไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่า
ไปบวชแล้ว
คิดว่าจะไปบวชไม่สึกแล้วไม่มาใช้ชีวิตฆราวาสแล้ว
<laughs> ครับ
แต่
แต่กลับมาเพราะว่าช่วยน้องๆไม่ได้เพราะว่าเขาจะยึด <laughs> บ้านยึดที่ดินไปหมดส่วนที่เหลือ
ครับ ก็ช่วยไม่ได้
ก็เลยมาอยู่แปลงของน้องชายที่ให้เขาไปนี่แหละ
ครับ บ้านนี้เป็นบ้านดั้งเดิมของพ่อแม่ครอบครัวไหม
เป็น
หลังเนี้ย
หลังนี้ไม่ใช่เรามาทำเองเมื่อไม่กี่ปีมีไม้เหลือๆที่ เขารื้อมารื้อบ้านทรงไทยเราไปแล้วเขาโยนทิ้งไว้
ครับ
ก็เอามา ดัดแต่งปลูกต่อเพราะเราเป็นช่างทรงไทยอยู่แล้ว
ก็ลำบากเนอะพี่เนาะลำบากมากทีนี้ พี่อยากให้พี่น้องภาคประชาชนพี่น้อง FC ของช่องนนท์นาวิน Channel หรือว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่พี่อยากจะขอความอนุเคราะห์ อะไรจากพี่น้องประชาชนบ้างพี่ขอเลยครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากได้หลังคาและไม้แปรทำหลังคา เพราะเก็บสะสมเสาไว้10 กว่าต้นแล้ว <laughs> จมน้ำอยู่นู่น
งบประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณก็ ไม่มากหรอกก็แค่ สังกะสีกับไม้แปรนี่ก็คงไม่พ้นจาก 2-3 หมื่น
ครับ โอ้ไม่ขอเยอะครับ
อาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย
คือไม่ขอเยอะขอตามสภาพของความเป็นจริง
เพราะว่าไม่มีอาชีพแล้ว
นะครับ ครับ
ไม่มีรายได้เลยดักกุ้งดักปลา
ครับ ครับ แล้วเสื้อตัวเมื่อกี้พี่อยู่ไหน
เสื้อตัวเมื่อกี้อยู่นี่
ครับ เอามาพี่
เอาใส่ถุงไว้ชอบ
เปิดเลยพี่เปิดเลย
ว่าจะเอาไปปะก็ไม่ทันได้ปะสักทีหนูกัด
เดี๋ยวนะยกขึ้นนิดนึงพี่
แล้วมีสัญลักษณ์ช1,200อยู่นี่ ไปไหนแล้วนี่ช 1,200
เดี๋ยวคออยู่ตรงไหนอันนี้คออยู่ตรงนี้
นี่ขอ นี่หลักฐานช 1,200
พี่ช่วยยกนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เนี่ยช1,200
เสื้อตัวนี้นะครับ พี่น้อง FC ดูน้ำตาผมนะครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่พี่สุเวศเนี่ยเขารักมาก พี่น้องมองดูแล้วมันยังเหลือสภาพของ ความเป็นเสื้ออยู่หรือไม่นะครับพี่น้องดูแต่ว่าพี่สุเวศเนี่ย เขามีความรักความผูกพันเพราะว่าเสื้อตัวนี้ เป็นเสื้อที่พี่สุเวศเนี่ยเขาสวมใส่ในช่วงที่ออกไปรุกรบปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ พี่น้อง ดูสภาพความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึก นะครับ
สัญลักษณ์ของกองพันทหารช่าง กองพันทหารช่างที่2รักษาพระองค์ครับ
โอ้โหพี่ นะครับสภาพดีๆก็คือผ้าคีริ้วดีๆใช่ไหมพี่น้อง แต่ด้วยความรักในเกียรติภูมิในศักดิ์ศรี ของความเป็นทหารนะครับ
นี่ครับสัญลักษณ์ยังอยู่นี่ชัดเลย
พี่ดู นะครับ ดูนะครับต้นสังกัดนะครับ หากท่านเป็นเจ้าของต้นสังกัด ท่านต้องเข้ามาดูแลสิทธิของกำลังพล นะครับไม่ใช่ปล่อยให้ มีความเป็นอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะขาดวินมันจะ แบบสภาพที่ดูไม่ได้แล้วแต่พี่เขามีความพยายามที่จะ นำมา เขาเรียกว่ามาปะมาเย็บเพื่อให้มันเหลือสภาพของความเป็นเสื้อของทหารความเป็นเสื้อของนักรบอยู่นะครับนี่คือชีวิตจริงของ ทหารไทยในสนามรบนะครับ แล้วพี่อยากจะพูดอะไรให้กับ ผู้บังคับบัญชาแล้วก็พี่น้องภาคประชาชนพี่เล่าได้เลยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่สุเวศนะครับเพราะว่าผมตั้งใจเดินทางมาวันนี้เพื่อมาพบกับพี่สุเวศเพราะว่าผมมีข้อมูล นะครับว่าความเป็นอยู่ของพี่สุเวศสมพีฐานผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่4นะครับมีสภาพความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะลำบากอัตคัดขัดสนเป็นอย่างยิ่งนะครับหากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับชมรับฟังคลิปของช่องนนท์นาวิน Channel นะครับก็ขอความอนุเคราะห์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ เบอร์บัญชีธนาคารของพี่สุเวศไว้นะครับพี่น้องประชาชนท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนนะครับก็ โอนเงินเข้าบัญชีของพี่สุเวศได้โดยตรงไม่ต้องผ่านผมนะครับช่องนนท์นาวิน Channel ไม่ได้ทำมาหากินในลักษณะนั้น ต้องการเผยแผ่เกียรติภูมิทหารผ่านศึกนะครับเงินทุกบาทที่ท่านบริจาคมาให้กับพี่สุเวศสมพี ถือว่า เป็นขวัญและกำลังใจจากพี่น้องภาคประชาชนที่มีให้กับทหารผ่านศึกของเราขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่าน ที่รับชมรับฟังคลิป จนจบฟังแล้วถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หากท่านมีข้อคอมเมนต์ใดๆนะครับสามารถคอมเมนต์ได้แต่ให้ใช้คอมเมนต์ที่สุภาพนะครับอย่ารุนแรงนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ